แล้ว
อีเดียวให้นะมันเนี่ย
ทงให้จังไดนางทงมันนะ แต่กะโลงคือกันบ่
ทงมันเขาก็จะไปจูดแล้วมัน
บ่นะมันก็จะจับขามันเข่าอยู่บ่ได้นะ
เอาเขาก็โล่งเลย
ทิมเด้อบ่นะ
ทิมแล้ว
เอาไปทิมใช่ล่ะ
ให้เจ้าให้น้ำมันในติ้วหัน
เออ
ให้น้ำตาออกเลยที่
ตายไว้เนาะนางไปจะได้นางมันลบบ่นางอีติ๋วหั่น
เขาไปนอนน้ำมันเขากุ้มมัน
เขากุ้มมันบ่
ให้ น้ำมันได้ไหม
พายทงอ่ะนะบ่นะมึงใหญ่หั่นเถอะว่าตายแล้วไปแต่อีต้นมัน
ตายเลยดิ
มันก็ยั่งอยู่บ่นางอีติ๋วหั่น
ตายแล้ว
ตายแล้วอีติ๋วหั่น
เต้นเต้นเต้นเลยให้เจ้าให้น้ำมันเนี่ย เต้นน้ำในที่ล่ะ เออ โอ้ยใส่ไว้เช้าเด้อโอ้ยงามดีงามจะเห็ดเอาเห็ดเลย
ไปหายน้ำยากูบ่หายอยู่ว่ามันเด้อ
มาอีติ้วแล้ว
มาอีติ๋ว
ให้ น้ำเลยเกาลองเพลงไว้
มันก็ยั่งอยู่บ่นางอีติ๋วหั่น
ตายแล้วจะล
ตายเฮิงไปนางอีติ๋วหั่น
ตายบ้านนี้ยังมา
ตายบ้านนี้บ่
บ้านนี่
โอ้อีติ๋วหั่นตายแล้ว
แต่ก็พาเอ้ยพาห้องตัวมีติ้วก็ตายแล้ว
มันเด้อฟ้าห้องท่วมเด้ออีติ๋วอีติ๋วก็ตายแล้ว แม่ยานางก็จะไปซุ้มถิ่มนะบ่นะ
ไปซุ้มแล้ว
บ่นะก็จะไปซุ้มนะไว้คนตายแท่งไว้เฮ็ดหยัง
เนาะ ไปต้นเนาะ
นะ ไข่บ่ลูกบ่อีหาหิมันก็มีแต่ตายแล้วมึงหั่นโพดดีๆอีดอเด้ กูอยากมึงตายหุงบ่จัก กูอยากมึงตายฮ่า
ให้เจ้าก็ให้น้ำมันในที่หลัง
สิไปหายน้ำยาตัวเองวะ
เจ้ากะตีบ้านนั่นกูสิให้มึงขึ้นมากูใส่มึงกินกาแฟ
อีติ๋วอีติ๋วมึงสิขึ้นมาอยู่บ่มึงตายนั่งขึ้นมาเด้อลูกเด้อคันขึ้นมาก็ไปซุ้มถิ่มเด้อ
คันมึงขึ้นมากูใส่มึงกินกาแฟเบอร์ดี้เจ้าก็
คนไหนข้ามันก็มาคำมันก็คำมันขึ้นมากูใส่มันกินกาแฟดูดีเด้อลูกเด้อมาลูกมาขึ้นมาได้อยู่บ่เด้อติ๋วอีติ๋วมันขึ้นมาบ่ได้ดอกมันตายแล้ว
เดี๋ยวกูจะไปหาหมอ
แล้วบอกดีเรื่องบอกมันบอกกล้องมันจะได้
ตายอีดีบ่นักบ่แมนที่เราแมนอยู่บ่วะ เออไปตีต้นสะ
ได้
สมาตายว่าคือจะเห็นอย่างเมื่อหมู่บ้านนี่ตายเลยอีห่าหินเฮ้ย ไม่แต่อย่ากูว่าน้อนายตายแล้วกูนี่เอานี่ ตายกะตายเนาะนางเนาะกูบ่ซีร้ายมึงบ่ปานใดดอกติเอ้ยกูขี้เดียดมึงอีห่าหีห่าต่ำมึงเอ้ย
เกียร์มันยังอ่ะ
มางั้นนี่ข่อยสิเอาให้
อันนี้นางมาส่งดองกล้อง บ่ได้นางกูสิโศกเด้อ กูก็ว่าบ่นั่งรับซะก่อนบ่จังโศก โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วมบ่ท่วมกะยามันบ่รับมวนได้บ่รับเดือกเนาะนางเนาะ มันก็ได้นั่งกูสิโศกเด้อ เฮ้ยหมอรับก็สิให้เพราะหมอรับบัดนี้ให้ลงไปหมอรับเดือง
เอาขึ้นสูงแน่มันเอาขึ้นอีก เออเออ